อ้าว เสร็จแล้วนะคะ ผัดหน่อไม้ ใส่กากหมู แล้วก็หมูนะคะ เนื้อหมู ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขออนุญาตเปิดเครื่องนะคะ เขาจะไม่ค่อยกระเด็นนะคะ นาเทน้ำใส่ไปหน่อยนะคะ เพื่อที่เราจะผัดหมูให้สุกนะคะ หมูลงไปเลย นะคะ ทีนี้เอาหน่อไม้ลงเลยนะคะ ตามด้วยเครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวค่อยชิมรสนะคะ หน่อไม้ก็สุกแล้วนะ เพราะเราลวกแล้ว น่าจะตามด้วยนี่เลยนะคะ แล้วก็นะคะ โอเค ผัดต่อเลยนะคะ น่าทานไหมคะ ผัดหน่อไม้ใส่หมู แล้วก็กากหมูนะคะ หน่อไม้ อันนี้น่าจะเป็นหน่อไม้ที่เขาต้มนะคะ ทีนี้เราก็มาชิมรสนะคะ ว่าที่เราใส่ไปนั้น ได้เรื่องหรือยัง ได้รสชาติพอที่เราพอใจหรือยังนะคะ น้ำตาลไม่พอนะคะ น้ำตาลไม่พอใส่อีก 2 ช้อนนะคะ แล้วก็ผัดผัดผัดค่ะ ได้รสชาติแล้วนะคะ ทีนี้นาก็จะลงกะเพรานะคะ กะเพราลงเลย แล้วก็คน คนให้ทั่วนะคะ พอกะเพรายุบก็เสร็จนะคะ ไม่ต้องผัดนาน จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายนาตาสอนด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อๆ ไปให้ยายนาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดหน่อไม้ ใส่กากหมูนะคะ แล้วก็หมู ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องยายนาตาสอนนะคะ วันนี้นาจะมาผัดกากหมูนะคะ กากหมูใส่หน่อไม้ อันนี้จะเป็นหน่อไม้สดต้มนะคะ แต่นาก็จะเอาไปลวกน้ำอีกทีหนึ่งเพราะใส่ตู้เย็นไว้หลายวันละ แล้วก็ใส่หมูนะคะ หมูหั่นแล้วก็หมักให้เรียบร้อยนะคะ หมู หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็หมักให้เรียบร้อยนะคะ เราจะเอาใส่ไปด้วยนะ นี่ก็พริกแกงนะคะ อันนี้จะเป็นพริกแกงเผ็ดบ้านโป่งนะคะ อร่อย แล้วก็จะมี อันนี้คือใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดเราจะฉีกฉีกฉีกนะคะ เอาไส้กลางออกนะคะ ไส้กลางออกแบบนี้นะคะ เนี่ยแบบนี้นะ เวลาผัดแล้วเขาจะได้ไม่ขมนะคะ แล้วก็จะมีพริกเขียวกับพริกแดงนะคะ ใส่ไปด้วย ทีนี้ก็เป็น อันนี้จะเป็นกระเพรานะคะ อันนี้กระเพราเดี๋ยวนะเด็ดกระเพราก่อน กระเพรานี่ล้างเรียบร้อยสะอาดแล้วนะคะ วางตรงนี้แหละนะคะ เด็ดกระเพราก่อนเนาะ กะเพรานี่นาจะใส่หมดเลย ของเพิ่งจะลงมาใหม่ สดมาก ที่ฮ่องกงนี่ที่จริงแล้ว ของกินสดๆทั้งนั้นเลยนะคะ มาจากไทยนะคะ เด็ดก่อนนารูดเลยนะ ไม่ใช่เด็ดแล้วอย่างเงี้ยรูดเลยนะคะ หอมหอมนะกะเพราบ้านเรานะหอมมากเลย ถ้าเป็นใบแดงๆหรือใบเล็กๆยิ่งหอมเนาะ รูดเลยนะคะ เรียบร้อยมากเลย เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือเด็ดกระเพราเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมไว้ อันนี้ก็ใบมะกรูด อันนี้ใบมะกรูดนี่ก็แฉกเลยนะคะ จับตรงกลางรูดเลยเนาะ เล็บยาว ใส่ใบมะกรูดลงไปเขาจะได้หอมๆนะคะ โอเค ทีนี้ก็มาหั่นพริกนะคะ หั่นพริกนี่น่าจะแช่ใส่ หั่นใส่น้ำนะคะ พริกจะได้ไม่ดำ เปียกเช็ดก่อน นี่ทำกินแบบบ้านๆนะคะ เป็นอาหารในครัวเรือนนะคะ อันนี้เป็นอาหารในครัวเรือนสำหรับทานในบ้าน ที่เรียกว่าอาหารบ้านๆนั่นแหละค่ะ นะคะ น่าจะผัดออกหวานนิดๆนะคะ เขียวกระแดงปนกันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็อันนี้พริกแช่น้ำไว้นะคะ แล้วก็ไปอันนี้อะไรใบมะกรูดก็แช่น้ำไว้ด้วยกันนะคะ เวลาใส่ก็ใส่ด้วยกันพร้อมกันไปเลยนะคะ จ้า ทีนี้เรามาหั่นหน่อไม้นะคะ หน่อไม้นี่นาจะหั่นใหญ่สักนิดหนึ่งนาชอบทานชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ เวลาผัดกับพริกแกงแล้วได้เคี้ยวหน่อไม้ด้วยอร่อย หน่อไม้นี่สดมากเลย หั่นออกมานี่ได้กลิ่นหน่อไม้เลยนะคะ เอาไปต้มอีกหน่อยนึงนะคะ เพื่อความสด นะคะ ส่วนอันเล็กๆก็หั่นครึ่งเดียวพอ อร่อยนะคะ ทำไปด้วยกินไปด้วย อันนี้ก็พอแล้วนะคะ ผัดเท่านี้ก็พอได้จานใหญ่แล้วเนี่ยแค่นี้ ทีนี้นาจะลวกหน่อไม้นะคะ ทีนี้ลวกหน่อไม้นะ ลวกแล้วค่อยเอาไป ผัดอีกทีหนึ่งนะคะ ให้เขาเดือดอีกทีก็ใช้ได้ละ พอเดือดสักพักก็ตักใส่ตะแกรงหรือว่าใส่ตะกร้านะคะ เอาไปล้างน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อความสดนะคะ เวลาเราผัดเราจะทานได้แบบสบายใจนะคะ อันนี้เดือดแล้วนะคะ เดือดได้สักพักแล้ว กลิ่น หน่อไม้ก็ยังโชยมาอยู่นะคะ อันนี้หน่อไม้ไทยนะคะ ทีนี้ก็ ตักขึ้นมาใส่ตะกร้าได้เลยนะคะ น่าจะใส่เป็นตะกร้า อันนี้คือตะกร้าทำกับข้าวนะทุกอย่างเลย นะคะ เห็นไหม ที่แดงๆนี่ถือว่าไม่ค่อยสดนะคะ ปิดไฟก่อนเนาะ เดี๋ยวนาจะคัดแดงๆออก เอาที่สดๆไว้นะคะ เพราะว่า หน่อไม้เราก็เยอะ ไม่แน่ใจอันแดงๆ เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือ ใบกระเพรานะคะ นาเอามาแช่น้ำก่อนนะใบกระเพราเตรียมเด็ดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็มีพริกเขียวพริกแดงนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เราจะไปไว้ผัดเผ็ด ผัดพริกแกงเผ็ดนะคะ จ้า แช่ไว้สักพักหนึ่งนะ ทีนี้เรามาทำเครื่องปรุงกันนะคะ ผัดหน่อไม้ใส่กากหมูนะคะ แล้วก็ใส่หมู เนื้อหมูเราธรรมดานะคะ ทีนี้ก็เป็นน้ำตาล น่าจะออกหวานๆนิดนึงนะคะ สักประมาณ 4 ช้อนชา อันนี้ช้อนชานะคะ ไม่เต็มดี ติดช้อนอีกนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ เกลือเนี่ยจะเพิ่มกับข้าวอร่อยนะคะ จะเพิ่มรสชาติที่แบบพุ่งขึ้นน่ะนะคะ ถึงจะใส่อะไรก็ช่างต้องมีเกลือนำนะคะ จ้า อันนี้นะเอาแป้งข้าวโพดใส่ไปหน่อยนึงนะคะพริกแกง เพราะว่าเวลาเราเทลงไปใส่พริกแกงใส่น้ำมันเนี่ยเขาจะกระเด็นเนาะแต่ถ้าเราเอาแป้งมันหรือว่าแป้งข้าวโพดใส่เนี่ยเขาจะไม่กระเด็นมากนะคะ สวัสดีค่ะ Yana Tason นะคะ วันนี้ก็มาผัดหน่อไม้นะคะน่าจะให้ดูนะคะ อันนี้คือหน่อไม้ที่เราต้มนะคะ ต้มแล้ว แล้วก็มีกากหมูพริกชี้ฟ้าเขียวแดง ใบมะกรูด แล้วก็หมูนะคะ หั่นแล้วก็หมักเรียบร้อย อันนี้จะเป็นพริกแกงเผ็ดบ้านโป่ง แล้วก็มีน้ำตาลรสดีแล้วก็เกลือนะคะ อันนี้ผงปรุงรสเรา แล้วก็มีใบมะกรูดไม่ใช่ อันนี้คือใบกระเพรานะคะ ใบกระเพราจ้าทีนี้เรามาผัดกันเลย